ใช้เครื่องดนตรีที่ประกอบในการฟ้อนเรียกว่าโตกเส้นนะเจ้า โตกเส้นประกอบไปด้วยกลองตะเลิดปด แนหลวงแนน้อยเป็นเครื่องเป่าที่มีเสียงแหลมแตกต่างกันนะเจ้าและเครื่องประกอบจังหวะนะเจ้า สำหรับวงสปะโคเมืองเราจะ ใจการฟ้อนโดยการบรรเลงสดเราจะบอกเครื่องซีดีหรือเทปโดยเด็ดขาดนะเจ้า สำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เปิดเทอมนะเจ้าละอ่อนกลุ่ม ของสปะโคเมืองก็เรียนหนังสือนะเจ้าก็จะซ้อมกันในช่วงเย็นและวันเสาร์อาทิตย์นะเจ้าการเรียนการสอนนั้นบอกมีค่าใช้จ่ายถือว่าเป็นการช่วยกันอนุรักษ์สืบสานนะเจ้าและละอ่อนที่จะมาอยู่กับ ชมรม อนุรักษ์สืบสาน อำเภอแม่เมาะนะเจ้าสปะโคเมืองก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นละอ่อนที่ค่อนข้างฐานะปานกลางนะเจ้าเพราะว่าละอ่อนที่มีฐานะร่ำรวยนั้นเขาก็ ไป ตั้งอื่นหมดนะเจ้าเนาะไปเรียนพิเศษ